คืนแห่งการพักใจ แด่เธอผู้แบกโลกไว้ทั้งใบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่โลกหมุนช้าลง กับรุ่ง รุ่งนภาในรายการเพื่อนคุยพอดแคสต์นะคะ ดึกขนาดนี้แล้ว คุณกำลังทำอะไรอยู่คะกำลังนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ หรือกำลังนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเงียบๆคนเดียว ไม่ว่าวันนี้คุณจะไปเจออะไรมา รุ่งขอให้เวลานี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของคุณนะคะ พื้นที่ที่คุณไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องเข้มแข็ง และไม่ต้องแบกความคาดหวังของใครเอาไว้ ลองสำรวจร่างกายตัวเองหน่อยไหมคะ วันนี้เราเกรงมาทั้งวันแล้วนะ ผ่อนคลายหัวไหล่ลงค่ะ คลายคิ้วที่กำลังขมวดอยู่ หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด แล้วหายใจออกยาวๆ ทิ้งความหนักอึ้งทั้งหมดลงไปที่พื้น ให้เสียงของรุ่งโอบกอดความรู้สึกของคุณไว้นะคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ รุ่งรู้นะว่าโลกข้างนอกนั่น เสียงดังและวุ่นวายแค่ไหน บางวันเราก็แค่อยากจะผ่านมันไปให้ได้ แต่ทำไมมันยากจังเลยเนาะ เวลาที่เราเหนื่อยมากๆ เวลาที่ใจเราบาง แปลกไหมคะ ที่จู่ๆเรามักจะคิดถึงที่ที่หนึ่ง คุณกำลังคิดถึงบ้านอยู่หรือเปล่าคะ คิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัด หรือคิดถึงคนที่รอเราอยู่ที่นั่น ยิ่งในวันที่เราต้องนั่งกินข้าวกล่องคนเดียวในห้องสี่เหลี่ยม หรือกินข้าวท่ามกลางคนแปลกหน้า ความเหงามันก็ทำงานหนักเหลือเกิน ลองหลับตาจินตนาการกลับไปที่บ้านของเราสิคะ ภาพวงกับข้าววงเดิม โต๊ะไม้เก่าๆ หรือเสื่อผืนเดิม กลิ่นไข่เจียวร้อนๆ กลิ่นแกงส้มฝีมือแม่ เสียงพ่อที่คุยเรื่องเดิมๆ เสียงหัวเราะของคนในครอบครัว เชื่อไหมคะว่าการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา มันคือยาวิเศษเลยนะ มันไม่ใช่แค่อิ่มท้อง แต่มันคือการอิ่มใจ รสชาติอาหารที่ปรุงด้วยความรัก มันช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำจากโลกภายนอกได้ดีที่สุด ถ้าคืนนี้คุณคิดถึงพวกเขา ส่งใจไปกอดพวกเขานะคะ หรือถ้ามีโอกาส กลับไปกินข้าวบ้านกันเถอะนะ ไปชาร์จแบตให้เต็มแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ คนทางนั้นเขาภูมิใจในตัวคุณเสมอนะคะ แต่รุ่งก็เข้าใจค่ะ ว่าพอเรากลับมาอยู่กับตัวเองในห้องเงียบๆ ความคิดถึงบ้านอาจจะจางลง แต่สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือเสียงในหัว พอล้มตัวลงนอน เรื่องราวความผิดพลาดของวันนี้ เรื่องน่าอาย หรือคำพูดแย่ๆก็มักจะวนเวียนเข้ามาเหมือนหนังฉายซ้ำ เรามักจะถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่ทำได้ดีกว่านี้นะ รุ่งอยากถามคุณคำถามหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนสนิทของคุณทำพลาดแบบที่คุณทำวันนี้ คุณจะซ้ำเติมเขาไหม คุณคงจะกอดเขา แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ แกทำดีที่สุดแล้ว แล้วทำไมกับตัวเอง คุณถึงใจร้ายจังเลยล่ะคะ เลิกใจร้ายกับตัวเองได้แล้วนะคนเก่ง วางแว่นขยายที่คุณใช้จับผิดตัวเองลงเถอะค่ะ ความมืดของค่ำคืนมีไว้เพื่อให้เราพักผ่อน ไม่ใช่เพื่อให้เราลงโทษตัวเอง ลองเอามือทาบที่หน้าอกข้างซ้ายดูสิคะ หัวใจยังเต้นอยู่ใช่ไหม ตราบใดที่มันยังเต้นอยู่ แปลว่าคุณยังมีโอกาสแก้ตัวเสมอ วันนี้คุณเก่งมากแล้วนะ เก่งที่อดทน เก่งที่ผ่านมันมาได้ ให้อภัยตัวเอง แล้วปล่อยให้เรื่องของวันนี้จบไปพร้อมกับวันนี้เถอะค่ะ ตอนนี้เมื่อเราวางภาระลงแล้ว เมื่อเราให้อภัยตัวเองแล้ว ตัวเราจะเบาขึ้นใช่ไหมคะ รุ่งอยากชวนคุณมองไปข้างหน้าอีกนิดเดียว ไปยังวันพรุ่งนี้ หลายคนกลัววันพรุ่งนี้ กลัวจะต้องตื่นไปเจอปัญหาเดิมๆ แต่รุ่งอยากให้มองแบบนี้นะคะ การนอนหลับคือปุ่มรีเซ็ตที่วิเศษที่สุดของธรรมชาติ ร่างกายของคุณเปรียบเหมือนโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแดงเถือก คุณใช้เขามาหนักมากนะวันนี้ ตอนนี้ถึงเวลาเสียบสายชาร์จแล้วค่ะ การนอนหลับคืนนี้คือการชาร์จพลัง เพื่อให้คุณตื่นมาเป็นคุณคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิม พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นใหม่เสมอ แสงแดดอุ่นๆจะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ปัญหาที่แก้ไม่ได้วันนี้ พรุ่งนี้สมองที่ได้พักเต็มที่อาจจะคิดทางออกได้ง่าย ๆ เลยก็ได้ อย่าเพิ่งกังวลกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ คุณผ่านเรื่องยากมาตั้งกี่ร้อยเรื่อง เรื่องของพรุ่งนี้ คุณก็จะผ่านมันไปได้แน่นอน ตอนนี้เมื่อเราวางภาระลงแล้ว เมื่อเราให้อภัยตัวเองแล้ว ตัวเราก็จะเบาขึ้นใช่ไหมคะ รุ่งอยากชวนคุณมองไปข้างหน้าอีกนิดเดียว ไปยังวันพรุ่งนี้ หลายคนกลัววันพรุ่งนี้ กลัวจะต้องตื่นไปเจอปัญหาเดิมๆ แต่รุ่งอยากให้มองแบบนี้นะคะ การนอนหลับคือปุ่มรีเซ็ตที่วิเศษที่สุดของธรรมชาติ ร่างกายของคุณเปรียบเหมือนโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแดงเถือก คุณใช้เขามาหนักมากแล้ววันนี้ ตอนนี้ถึงเวลาเสียบสายชาร์จแล้วค่ะ การนอนหลับคืนนี้คือการชาร์จพลัง เพื่อให้คุณตื่นมาเป็นคุณคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิม พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นใหม่เสมอ แสงแดดอุ่นๆ จะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ปัญหาที่แก้ไม่ได้วันนี้ พรุ่งนี้สมองที่ได้พักเต็มที่อาจจะคิดทางออกได้ง่าย ๆ เลยก็ได้ อย่าเพิ่งกังวลกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ คุณผ่านเรื่องยากมาตั้งกี่ร้อยเรื่อง เรื่องของพรุ่งนี้ คุณก็จะผ่านมันไปได้แน่นอน ดึกมากแล้วจริงๆ ค่ะ ได้เวลาปิดสวิตช์ทุกอย่างลงแล้ว ขยับตัวให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุดอีกครั้งนะคะ รู้สึกถึงความนุ่มของหมอน ความอุ่นของผ้าห่ม ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างนอกห้อง ตอนนี้มีแค่คุณกับความสงบ รุ่งขอส่งพลังงานดีๆ ทั้งหมดที่มี ให้ลอยผ่านเสียงนี้ไปโอบกอดคุณไว้นะคะ ขอให้คืนนี้ผ้าห่มของคุณอุ่นกว่าทุกคืน ขอให้ความฝันของคุณพาคุณไปในที่ที่สวยงาม จำไว้นะคะ คุณมีค่า คุณเป็นที่รัก และคุณสมควรได้รับความสุข ขอบคุณที่สู้มาด้วยกันจนถึงวินาทีนี้นะคะ หายใจเข้า รับความสงบ หายใจออก หลับตาลงช้าๆ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีค่ะ สำหรับคืนนี้ ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ